5 ขั้นตอนวิธีสั่งซื้อสินค้าบนตู้หยอดเหรียญเซเว่นนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเลื่อนหานะครับ มันเป็นทัชสกรีนเหมือนโทรศัพท์มือถือเราเลยนะครับ เมื่อเราต้องการสินค้าแบบนี้สมมุติว่าผมจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ ดูนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ผมจะวงให้นะครับ จิ้มเข้าไปตัวนี้ครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ระบบก็จะให้เราเลือกแบบชำระเงิน เราก็กดเข้าไปตรงชำระเงินสดนะครับ2นะครับ3นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะให้เราชำระเงินทันทีนะครับ เราก็ชำระกด ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ เราก็หยอดเหรียญเข้าไปนะครับ ดูราคาสินค้าที่เราซื้อนะครับ หยอดให้ครบนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ หยอดจนครบนะครับพอดีผมมีแต่เหรียญบาทนะครับ มันก็เลยช้านิดหนึ่งนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ วิธีสั่งซื้อระบบก็จะประมวลผลนะครับ หลังจากที่เราหยอดเหรียญเสร็จเนี่ย มันก็จะสั่งงานไปทางนะครับ กลไกภายใน ตู้สินค้านี้นะครับ เลื่อนลิ้นชักขึ้นไปรับสินค้านะครับ มันก็จะไหลมาแบบนี้นะครับ เสียดายนะครับ มันน่าจะไหลลงมา 5 ขวดนะครับ ผมได้ขวดเดียวเอง ร้อยไฟสีเขียวนะครับ ผมติด เราก็เปิดรับสินค้านะครับ มันน่าจะผิดพลาดมั่งเนาะนะครับ ผมจะได้หลายขวด ลองทำก็ดูนะครับ คลิปนี้หากดีมีประโยชน์เนี่ย รบกวนแชร์ขอบคุณครับผม